ให้กันใหญ่เลยดีใจ
อ่าตาชาญเมื่อกี้ไม่เห็นหน้าหนูหนูขออีกรอบหนูลืมอัดคลิป
ดีใจเรื่องพญานาค
นะคะนี่นะคะตาชาญนะคะ
เอ
ดีใจเรื่องพญานาคนะคะ
อ
จ้า
ดีใจเรื่องพญานาค
ดีใจนะครับดีใจนะครับ
ค่ะ แล้วก็พี่นัทก็น้ำตาร่วงอีกรอบนึงนะคะนะคะ
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นะคะ
ไม่เป็นไร
เรานะคะเราจะนะคะ
จะไปอัน จะได้สร้าง
ให้ยกเป็นสาธารณสมบัติเลยนะคะนะคะ
นี่ชายชานก็ดีใจใหญ่เลยนะคะ
นะคะ ภาษาดีใจไหมนะคะภาษาอยู่นี่นะคะ
ดีใจค่ะ
ภาษาดีใจไหมภาษาก็อัดคลิปนะคะ
ดีใจค่ะดีใจค่ะ
ดีใจที่ถึงจะยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ ยกให้เป็นอะไรเนาะ
จ้าใช่ใช่ก็พอให้สร้างเสร็จนะคะเราก็ดีใจค่ะ
เรา ขอให้สร้างเสร็จ แล้วก็ขอให้ได้สร้างต่อ แค่นั้นเราก็ดีใจแล้วเนาะนะคะภาษาเนาะ
จ้า จ้าจ้า จ้า
ลุงเสือลุงเสือรู้สึกยังไง
ไม่โดนทุบแล้วนะ
นะ
โอ้ยผมรถ
คะ
นะ
อยู่ซื่ออยู่ครับ
โล่งใจไหมลุงสะลุงโล่งบ่
ก็ก็เพิ่งได้ยินนี่เนาะก็โล่งๆเออยังดี
ลุงเสือโล่งบ่ เออ โล่งใจขึ้นเลยเนาะโล่งใจอีหลีเลยนะคะทุกคนนะคะ ได้ยินคำพูดจากเจ้าหน้าที่นะลุงลุงเสือนะเมื่อกี้หนูน้ำตา เอาไม่อยู่นะคะร้องไห้กันเลยนะคะ
ร้องไห้ร้องไห้เลยนะ
ผมผมบ่ได้ไปเนาะผมก็ย่างเบิ่งไป
ร้องไห้ นะ
เมียผู้ใหญ่
นำมันเพิ่นนี่นะ
ค่ะ
บ้านก็ร้องไห้อะ
ค่ะคือร้องไห้นะทุกคนดีใจนะ
เขาเจ้าแทกนี่มานี่กันนี้
นะ
เนาะ
ให้
เขาวัดนะ
เขต
เออ
เขาวัดจากไหนนะคะ เขตคือ
อ๋อเขตจะอยู่นี่
นะคะ เขต อันนี้คือเขตทางหลวงใช่ไหม
ทางหลวง
อันนี้คือเขตทางหลวงนะคะ
แล้วก็เสียงไปนี่บัดนี้
นะคะ
เออที่จริงว่าไปจังพีนบ่ได้
อ๋อ
อ๋อ
เสียงไปพี่
อ๋อเฉียงไปนี่นะคะ ลุงเสือบอกว่า
เออไปหา
แสดงว่า
เฉียงไปนี่นะ
กงหมกทั่วนี่
บ่แม่นเขตลุงพลหรอ
เออ
เออทางพุ่นไปทางพี่ของลุงพล
เป็นที่สาธารณะ ฝั่งนี้คือที่ของลุงพลที่บ้านคือที่ของลุงพล
เออ เออ
ฝั่งนู้นคือที่ของทางหลวง โอเคนะนะคะ
ที่
ที่ของป่า
ป่าสงวน
ป่าสงวนนะคะ
ที่ของป่าสงวน
นะคะ แล้วป่าสงวนก็ยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของชาวบ้านเนาะ
นี่นะ ที่เขตลุงพลก็จะมีแค่นี้นะคะ
นะประมาณนั้น นี่นะ นี่พี่นาจะให้ดูนะคะที่เขตลุงพลนะ
นะคะเจ้าหน้าที่มาขีดไว้นะคะ
นี่นะ นี่ที่ของเขตลุงพลนะคะ เบียงนะคะลุงเสือ
เสียงเสียงไปนี่เสียงไป
เฉียงไปนู่นนะคะเฉียงไปนู่นนะคะ
เบี่ยงไปหาคอกไก่เนาะอันที่คอกไก่นี่
ข้างหมกทั่ว เออมองมองมองข้างหมก
นะ
ที่
ทั่วพอดี
นะคะมอง
เอ่อ
มองคุมหมกทั่ว
ข้างครัวพอดีนะ
ขีด
มันจะเสียง
ฝั่ง
แหลมไปจังซี่
อะ
เออมันบ่ไปจากที่มันเสียงไปที่
อ๋อ อ๋อ มันเฉียงบ้านออกไปนะคะ
เออมันเสียง
โล่งอกนะคะนะคะ โล่งอกและโล่งใจมากนะคะ ถึงกันบ่อน้ำตาแตกเลยเนาะภาษาเนาะ
จังว่าบ่ได้ไป
เนาะ
ดีใจ
นะคะลุง
ย่างน้ำก้นเจ้า
ดีใจ
สาไม่ได้ไปนะ
มันคือห้องปี๊บเลย
นะคะเขาร้องกรี๊ดกรี๊ดกันนะ
บรรยากาศนะคะ
นะคะ นะพี่นัทก็ดีใจนะคะดีใจน้ำตาร่วงน้ำตาไหลเลยนะคะนะเจ้าหน้าที่กลับไปแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็กลับไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้
เราจะได้ทำต่อแล้วก็อะลุงเสือเนาะเราก็จะได้อยู่ต่อกันเนาะ
อืม
ดีใจกับชาวกกอกด้วยนะคะ
เราก็จะไม่เห็นต้องว่า ต้องมีเรื่องทุกข์ต้องมีเรื่องร้อนกันแล้วเนาะลุงเสือนะ
ตาชาญก็ไปแสดงความดีใจนะคะ
ครับครับ
ถ้าหมดไปแล้วสร้างเสร็จพวกเราจะทำบุญใหญ่เนาะลุงเสือเนาะ
นะคะ
ครับ
นะคะนะคะพี่นัทก็ยืนอยู่หน้าบ้านกับลุงเสือนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะลุงเสือดีใจมากไหมนะ
ดีใจครับ ดีใจครับ
ลุงเสือชูนิ้ว
เออสู้สู้
เราสู้ไหมเราสู้นะคะ เราสู้นะคะลุงเสือสู้สู้พวกเราสู้สู้นะคะ
ครับ โอเคครับครับครับ
สู้เพื่อใครเพื่อลุงพล
สู้เพื่อลุงพลแล้วก็ครอบครัวแหละครับ
เนาะ อย่าร้องไห้ลุงเสือ
เนาะ
อย่าน้ำตาแตกเหมือนหนูนะคะนะคุยกับลุงเสือแป๊บนึงนะคะ
อ่าดี
น้ำตาจะไหลเลยนะคะคลิปนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายลุงเสือ
ครับบ๊ายบาย
ยอด ยู่สู้ค่ะ โอเคนะคะ